สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ บ่าวหน่องจะมา ขอโชคกับไอ้ไข่ครับผม ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง งวดที่แล้วนะครับ มีพี่ อยู่ ผู้หนึ่ง เพิ่นว่าเพิ่นถูกหวยกับไอ้ไข่ครับ หกหนึ่งแปด ผมก็บ่เข้าใจครับว่าเพิ่นเห็นเลขธูป เพิ่นเห็นเลขธูปเป็นหกหนึ่งแปดได้จังได บ่าวหน่องก็ยังงงอยู่เด้ แต่เพิ่นว่า บ่ฮู้นะ พี่พี่เห็นแบบนั้นเพิ่นว่า และพี่ก็ถูกหวยนำไอ้ไข่นำเพิ่นว่าจังซี่ ผมก็เออ แปลกดีคือกัน แต่ว่าเลขธูปมื้อนั้น มันก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ซื้อกลับไปกลับมา แต่ว่าเพิ่นเห็นเลขหนึ่งกับเลขแปด เลขหกเพิ่นว่าจั่งซี้ ผมก็ยังบ่ฮู้นำเพิ่นเลยว่าเพิ่นเห็น แต่ว่าคือว่าแล้วเนาะครับเนาะ โชคไผโชคมันดวงไผดวงมัน อันนี้มันว่ากันบ่ได้เพิ่นถืกสามตัวตรง สามตัวโตดแล้วก็ สองตัวบน ก็ดีใจนำครับผม เพิ่นก็ยังถามผมเลยว่า ขอบูชาไอ้ไข่ได้บ่ บ่าวหน่องก็เลยว่าโอ้ยผมมีอยู่องค์เดียวครับ เอาไว้ให้ผมบูชาอยู่บ้านซะว่าซั่น เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยัง ผมก็ดีใจนำนะครับ ที่เพิ่นถือนำ จั่งใดเฮามาตามกันต่อครับงวดวันที่ สิบหก เม.ย.65 ครับผม ขอบารมีไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องมอบโชคให้สุผู้สุคน ให้เห็นตัวเลขชัดๆ ให้ได้ เงินกันสุผู้สุคนนะครับ เด้อสาธุสาธุเดี๋ยวไปไหว้ไอ้ไข่นำกันล่ะไปเบิ่งเลขธูปนำกันครับผม ไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง วันนี้บ่าวหน่องจะมาจุดธูป ขอโชคงวด สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกห้า ขอให้ไอ้ไข่มอบโชค ให้ทุกคนที่เข้ามาดูให้ทุกคนที่เขาศรัทธาให้เขาได้รับโชคได้รับเงินหมื่นได้รับเงินแสน เหมือนที่ผ่านๆมา ใครเข้ามาดูก็ขอให้เขาโชคดี สาธุสาธุสาธุ อิติอิติกุมาละไข่เจดีจะมหาเทโลลาภะ ลาโภภะวันตุเมสาธุ สาธุสาธุสาธุไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง ขอให้ ได้ขอให้ตัวเลขออกมาในเลขธูปนี้สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกห้า ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูขอให้ทุกคนขอให้บ่าวหน่อง ได้มีโชคได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนในงวดนี้ด้วยเถิด เหมือนงวดที่แล้วสาธุสาธุ ครับ เลขธูปงวดนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันครับว่า สิเป็นตัวไหน นะครับเนาะรับโชคไปนำกันครับงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกห้า ครับผม ขอให้ คนที่เข้ามาดูได้รับโชคไปด้วยกันสาธุสาธุสาธุ มาเลยใครเอ้ย ได้รับโชคได้รับเงินหมื่นเงินแสนได้สิซื้อของมาถวายเด้อ สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปนำกันครับผมแต่ว่าก่อนจะไปเบิ่งเลขธูปบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองครับ งวดที่แล้วได้หนึ่งสามห้าครับ เดี๋ยวมาเบิ่งงวดนี้ครับ เลขปิงปองสิเป็นตัวไหนเนาะ นะครับเดี๋ยวเรามาจับลูกปิงปองครับผม นะ เราสิจับเทื่อเดียวเด้อครับ โอ้ว่าเราสิจับสามเทื่อว่าผิด ลูกปิงปองลูกแรกครับ หมายเลขสองครับผม หมายเลขสอง เดี๋ยวมาเบิ่งลูกที่สองลูกที่สามครับ ลูกปิงปอง ลูกที่สองครับ หมายเลขสามครับผม ลูกปิงปองลูกที่สองหมายเลขสามครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง ลูกที่สามครับ อ้าวครับผม ลูกปิงปองหมายเลขที่ลูกที่สามครับผม สองสามหนึ่งครับ งวดนี้ครับสองสามหนึ่งเลขปิงปองไอ้ไข่บ้านบ่าวหนองครับผม ผู้ใดที่เขามาเบิ่งก็ขอให้รับโชคไปนำกันครับผม สองสามหนึ่งครับเลขปิงปองไอ้ไข่บ้านบ่าวหนอง เลขสามหนึ่งสิมาอีหลีบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่สอง ตัวที่สาม เลขถูกครับผมไปเดี๋ยวไปดูเลขถูกนำกันครับ สาธุสาธุไอ้ไข่ขอให้มาตรงๆขอให้มาตรงๆเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งเลขถูกตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามกันครับ ครับผม สองสามหนึ่งครับเลขปิงปองไอ้ไข่บ้านบ่าวหนองครับผม สาธุสาธุสาธุขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขถูกตัวแรกตัวที่สองตัวที่สามกันครับ มาเบิ่งเลขถูกตัวแรกครับผม เลขถูกตัวแรกนะครับหมายเลข หนึ่งครับผม หมายเลขหนึ่งครับนะครับตัวที่สองกำลังมาครับผม แต่ว่า ระวังเลขเจ็ดนะครับเด้อ หนึ่งกับเจ็ดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่สองครับผมแต่ว่าหัวมาแล้วล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งให้ชัดๆเลขปิงปองงวดที่แล้วหนึ่งห้าสามครับ เลขถูกกะเห็นกับบ่ค่อยชัด แต่ว่ามีคนถือครับ บ่าวหนองก็แปลกใจอยู่ บ่าวหนองก็แปลกใจ มีคนถูก เลข ถูกงวดวังหัน หกหนึ่งแปดถูกตรงๆเลยเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขถูกไอ้ไข่เพิ่นว่า บ่าวหนองก็ยังสงสัยอยู่บ่าวหนองก็ยังเบิ่ง ยังกลับไปเบิ่งคลิปเก่าอยู่ได้ว่า พี่เพิ่นเห็นได้จังได บ่าวหนองก็ยังงงอยู่ครับ แต่เนาะคือว่าล่ะครับโชคไผโชคมันดวงไผดวงมัน เพิ่นเห็นแบบนั้น แสดงว่าเพิ่น มีโชคครับ ผมปัดเห็นแปดเห็นเก้า เห็นเจ็ด หรือว่า เพิ่นสิซื้อคือบ่าวหน่องบ่ เห็นเจ็ดเป็นหนึ่งเห็นเก้าเป็นหกจังซี่บ่ หรือว่าเพิ่นเห็นแปด นี่บ่าวหน่องก็ยังงงอยู่ นี่แหละครับคำว่าดวง ดวงคนมันบ่คือกันเขาว่า ดวงคนมันบ่คือกัน แกยังว่าถือสามโตถือสามโตบนตรงๆถือโตด นะครับสองตัวบน นี่แหละครับเขาเอ่นว่า บุญวาสนาของแต่ละคนมันบ่คือกัน นะครับน้องมันว่ากันบ่ได้ นะตัวที่สองมาแล้วครับ หมายเลขหนึ่งครับ เอ้ยหมายเลขห้าตัวแรกหมายเลขหนึ่งหรือเจ็ด เดี๋ยวมาเบิ่ง ตัวที่สามกันครับผม นี่เป็นหนึ่งห้า เจ็ดห้าบ่ ได้เด้อครับระวังครับให้ระวัง หนึ่งกับเจ็ดหกกับเก้าเนี่ยนะครับ ให้ระวังอีหลี เพิ่นนี่มัก ลอยมาจังซี่ครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาเลขธูปตัวเก่า มาลงให้เบิ่งนำมาพิจารณานำกันครับว่า พี่เพิ่นถือได้จังได หกหนึ่งแปดถูกตรงๆว่าซั่น บ่าวหน่องก็ยังแปลกใจนำเพิ่นอยู่ครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอารูปมาลง ให้เบิ่งนำ หรือว่าเพิ่นอาจสิซื้อเนาะคือบ่าวหน่องบอกล่ะครับกลับหกเป็น กลับเก้าเป็นหก กลับเจ็ดเป็นหนึ่ง จังสี่บ่ ก็บ่แน่ได้แล้วครับเนาะ บ่าวหน่องเคยบอกไว้นะครับ อ่ะธูปแตกครับมองเลขห้า มองเลขห้าธูปแตกครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่สามกันครับผมสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่สามครับผมว่า เลขธูปมื้อนี้ ที่เป็นตัวใดเนาะครับเนาะ เลขธูปตัวแรกหมายเลขหนึ่งครับตัวที่สองหมายเลขห้าครับหนึ่งห้าหรือเจ็ดห้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่สามครับผม เบิ่งตัวที่สามครับ อ่ะ ตัวที่สามหัวมาแล้วครับ ตัวที่สามหัวมาแล้ว เป็นเลขไหนเนาะเลขแปดป่ะ บ่แน่เลยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องให้โชคแล้วครับ งวดที่แล้ว มีคนถูกครับ บ่าวหน่องก็ดีใจนำนะครับเนาะ มางวดนี้ครับ มาลุ้นต่อกันครับผมเลขปิงปองที่บ่าวหน่องจับ สองสามหนึ่งครับ สองสามหนึ่งเลขปิงปองไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องครับผม บ่แน่นะครับ งวดนี้อาจสิมีหนึ่งก็ได้นะครับ ใจสิเป็นหนึ่งหยัง จังจับใส่กันเด้อครับเด้อ บ่าวหน่องกับบ่ฮู้คือกันล่ะครับ แต่ว่าเพิ่นว่า มีหนึ่ง แต่คันมีหนึ่งก็ให้ระวังเจ็ดนำ นะครับเนาะ สาธุสาธุสาธุเบิ่งไปนำกันครับดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม คำว่าโชคคำว่าดวงมัน บอกกันบ่ได้ดอกครับว่า ไผสิมีโชคไผสิมีดวง มันอยู่ที่ว่า เฮาสิปฏิบัติตัวเอาจังได นะครับเนาะ ใส่บาตรสู่มือ ก็ได้ครับหรือสิใส่ เฉพาะที่เจ้าของ มีเวลา นะครับเนาะจะได้กะ มันเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลไปนำกัน นะครับชัดเจนแล้วครับเลขธูป ตัวที่สามครับหมายเลขเก้าหรือ หมายเลขหกครับ เอาเด้อครับเด้อ หนึ่งห้าเก้า หรือจะเป็นหนึ่งห้าหก หรือจะเป็นเจ็ด ห้าเก้าหรือจะเป็นเจ็ดห้าหก ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเจ็ดห้าหก เลขทะเบียนรถบ่าวหนองครับ ไอ้คำคูณครับผม แน่อย่าลืมนะครับบ่าวหนองเคยบอกไว้แล้วได้ว่า บ่แน่มันสิมาอีกครับ อย่างไรก็ขอให้ทุกคน โชคดีครับงวดวันที่ สิบหก เมษายนหกห้า ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมเปิดกระเป๋ารอรับโชคเปิดกระเป๋ารอรับทรัพย์ ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่ สิบหก เมษายนหกห้า ไอ้ไข่บ้านบ่าวหนองมอบโชคให้ละครับ หนึ่งห้าเก้า หรือ หนึ่งห้าหกหรือจะเป็นเจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าหกได้หมดครับให้ระวัง อย่างไรก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ